นี่คือหัวใจของเครื่องกรองน้ำ eSpring ชุดไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์และหลอดอุลตราไวโอเลต การจำลองเปรียบเทียบประสิทธิภาพของไส้กรองเก่าและไส้กรองใหม่ สิ่งปนเปื้อนและเชื้อโรคที่ปะปนมากับน้ำ หลอดอุลตราไวโอเลตคืออาวุธลับของเรา ที่ทำลายแบคทีเรียและไวรัสในน้ำ และไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์คือกำแพงที่จะกั้น สามารถกรองสิ่งปนเปื้อนได้ ไม่ว่าสิ่งปนเปื้อนและเชื้อโรคมากแค่ไหน ไส้กรองใหม่ก็กำจัดได้ ไส้กรองเก่าไม่สามารถกรองสิ่งปนเปื้อนและกำจัดเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้เวลาเปลี่ยนเพื่อคงประสิทธิภาพ ไส้กรอง eSpring สามารถกำจัดแบคทีเรียและไวรัสได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และกำจัดสิ่งปนเปื้อนที่มีขนาดเล็กถึง ศูนย์จุดสอง ไมครอน และมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ชนิด แต่ยังคงแร่ธาตุที่มีประโยชน์ ได้เวลาเปลี่ยน เพื่อน้ำสะอาด เพื่อสุขภาพที่ดี เครื่องกรองน้ำ eSpring ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลก